สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเป็นเช่นเคยนะครับ กับ Nobody ประกายแสงนตีนะครับผมเราอยู่ในพีบัต Nobody กับศึกดวลตัวบัคที่เจอ Highland อย่างรวดเร็วนะครับผมในรอบ สิบหก ทีมก่อนเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับผมเป็นการปะทะกันระหว่างกระบองเหล็ก อาวุธเฉพาะ มาวันแรกเลยในศึกดวลตัวบัคทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วเราน่าจะเปิดทีหลังนะครับ ก็รอเอาใจช่วยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันครับ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
อ่ะตอนนี้ก็คือถ้าใครผ่านเข้ารอบไปได้เนี่ยต้องเจอ เอส อาร์ King กับจีน่าวูด้วยนะบอกเลยว่าสี่คนเนี่ยมีคนใดคนหนึ่งเป็น เป็นเป็นแชมป์แน่นอนนะครับแต่นี้เราจะมาดูก่อน โดยอยู่ฝั่งสีฟ้านะปะทะกับ Highland จะเป็นยังไงครับมาครับ ตอนนี้ทุกคนจะเล่น comp คล้ายๆกันหมดนะครับก็คือเป็น Goketsu กับกระบองเหล็กซึ่งเป็นกาโร่ซึ่งเอาด้วงออกหมดแล้วนะและเกมปรับความเร็วขึ้นมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเร็วมากๆเลยแต่ว่าแน่นอนครับโซนิกเปิดมาก่อนครับจังหวะนี้ครับของเรามีกาโร่เพิ่มไม่ย่อท้อแต่ของเขาก็มีลบไม่ย่อท้อเหมือนกันแล้วก็บองเหล็กฟาดมาครับจังหวะนี้แน่นอนว่าพวกเธอแรกๆอ่ะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับ มันบอกว่าบางตัวก็ตุยบางตัวก็ติดโล่แน่นอนครับจากที่ผมดูดูมานะ ให้ผมเดา ก็คือเราจะแพ้นะครับผมเพราะว่าเราโดนเปิดก่อนนะครับแล้วเรามีเพิ่มไม่ย่อท้อใส่กาโร่ก็จริงแต่ว่าเขาก็มีลบไม่ย่อท้อครับแต่ไม่รู้เขาใส่ตัวอะไรน่าจะเป็นกาโร่เหมือนกัน แล้วรอดูครับนี่ฮะแต่เป็นการมาของกระบองเนี่ยกระบองมันจะโผล่มาหลังกาโร่นะครับหลังจากที่กาโร่สู้กันไปแล้วเนี่ยสมมุติกาโร่เราล้มก่อนกระบองก็จะกลับมากระบองก็จะฟาดกาโร่ไปหวันแล้วกระบองฝั่งตรงข้ามก็จะกลับมากระบองฝั่งฝั่งตรงข้ามก็จะฟาดกระบองเราไปหวันนะครับก็จะวนลูปอย่างนี้ กระบองฝั่งใครแตกก่อนก็คือแพ้ อันนั้นคือบทสรุปเลยครับทีนี้ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะยืนหยัด จนถึงจุดๆนั้นได้หรือเปล่านะครับผมในดวลเรียลไทม์เนี่ย เห็นกันไปแล้วนะถ้าเกิดเอากระบองไม่ลงอ่ะฝั่งสีแดงจะชนะไปนะครับอันนั้นคือดูเรียลไทม์แต่ศึกดวลตัวบัคเขาเน้นกันที่เลือดเลือดใครเยอะกว่าครับ จะเป็นคนที่ชนะไปนะครับซึ่งมันยากมาก ยากมากในเคสที่เจอกาโร่เก็บบทก่อน turn เจ็ดแล้วก็กระบองมาเก็บบทตอนก่อน turn สิบนะครับเพราะฉะนั้น มันค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับในการที่จะยื้อไปจนถึง turn สิบโดยที่ไม่เสียใครเลยเนี่ยฮะเราเสียไปแล้วครับตั้งแต่ turn ที่สองนี่ฮะโอ้โหโซนิกไปหวัดแล้วด้วยซ้ำไปฮะจังหวะนี้จะจบเร็วกว่าที่คิดครับจะจบเร็วตั้งแต่ turn ที่เจ็ดหรือเปล่าก็ระเบิดเพี้ยกันมาครับเอาใจช่วยด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้เรายังไม่ได้หา off speed นะครับทีมงานยังไม่ได้หานะครับตรงนี้รอได้เลยครับเพราะว่า เรายังหาหนทางที่จะทำให้ฝั่งที่ speed น้อยกว่าชนะให้ได้อยู่นะซึ่งนั่นก็คือการที่มีการเพิ่มไม่ย่อท้อนะครับแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดเจอ buff ลบไม่ย่อท้อเข้าไปอ่ะเราก็ลำบากเหมือนกันนะครับผมเราก็มีสิทธิ์แพ้แต่สัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมฮะเราเกลิวไปก่อนที่กระบองจะเข้าก่อนที่อาวุธเฉพาะกระบองจะเข้าอ่ะเราเกลิวมา เราชนะได้นะครับเพราะว่าไม่ย่อท้อมันเพิ่มจากจากคอเกลิวไงนะครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่ง case study นะครับแต่ตอนเนี้ยเราใช้คอจักรพรรดิเด็กสู้กับเขาก่อนนะครับผมตรงนี้เออมาดูกันว่าเนี่ยกระบองเหล็กติดโล่ไปแล้วกระบองเหล็กต้องไปหวานก่อนแน่นอนนะครับณจุดนี้ครับ กระบองเหล็กของเราครับนี่ฮะโดนกระทืบครับโกกระสือคุยหินถามทางกันมาอีกทีนึงครับโอ้โหติดกระดูกหาสีทองเนี่ยระเบิดเพี้ยติดโล่ไปอีกรอบนึงครับ โอ้โหนี่ฮะ ส่วนใหญ่เขาใช้ Goketsu แทนด้วงกันหมดแล้วครับตอนนี้ ระเบิดเพี้ยกันมาครับ อ่าเข้าสู่ turn ที่สามครับเป็นโซนิกยังยืนได้อยู่ครับสำหรับฝั่งไฮแลนด์ครับซาเตจีจิตลบสังหารนะปามาณจุดนี้ครับ ระเบิดเพี้ยกันมาแล้วกระบองก็ฟาดเปี้ยงไป กระบองบอกติดโล่ไปอีกรอบนึงไปมาครับจักรพรรดิเด็กขอแบบรัวกระหน่ำซัมเมอร์เซลครับระเบิดเพี้ยกันมาแล้วก็กาโลมาด้วยครับตรงนี้เปี้ยงไปเรียบร้อยครับเก้าร้อยล้านนะโหแรงแรงจัดๆโอ้โหแล้วเหลือกาโลตัวเดียวครับเดี๋ยวไปวัดกันที่กระบองตอนสุดท้ายครับตรงนี้ฮะนี่ฮะจะเห็นได้ว่าแบบใครเปิดก่อนมันได้เปรียบของจริงฮะไปครับกาโลของเราก็ฟัดไปหายแผงหลังหายหมดเลยก็โซดีตัวเดียวที่ติดโล่อยู่ครับแล้วเดี๋ยวกาโลปะทะกาโลจนถึง turn ที่เจ็ดเหมือนเดิมแน่นอนครับตรงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับแต่พอเกมเร็วขึ้นนะครับคลิปก็จะสั้นลงด้วยนะจังหวะนี้ ถ้าใครอยากดูว่าใครเป็นแชมป์ก็รอดูในไลฟ์ย้อนหลังแล้วกันนะครับผมตรงนี้ มาครับกาโล buff สนามแรงบีดกันมาแล้วก็กาโลยัดไปตรงนี้โซนิกไปหวันครับ อ๋อยังติดโล่อยู่ครับแต่ว่านี่เพิ่ง turn ที่สี่ครับเดี๋ยวก็ไปหวันอยู่ดีครับ มันก็วัดกันที่กาโลเหมือนเดิมครับ วัดกันที่ความเร็วครับไปหวันครับเรียบร้อยครับมาครับกาโลยัดมาก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะแน่นอนครับ ผัดกันผัดกันซัดกันไปเนี่ยเราก็ซัดคืนครับแล้วก็ไปถึง turn ที่หก turn ที่เจ็ด turn ที่เจ็ด เดี๋ยวเขาจะซัดเรามาลบไม่ย่อท้อของเราออกแล้วซัดมาอีกทีนึงแล้วกาโลเราตายนะครับ กระบองเหล็กเรากลับมาฟาดกาโลเขาตายกระบองเหล็กเขามากระบองเหล็กฟาดเขาตายนี่ผมบอกเป็นฉากๆได้เลยนะ บอกเป็นฉากๆได้เลยนะครับเพราะว่า meta เนี่ย คือความเร็วของจริงเลยฮะอันนี้ความเร็วของจริงครับ เออลบไม่ย่อเนี่ยลบลบไม่ย่อท้อไปเนี่ยลบไม่ย่อท้อละลบไม่ย่อท้อเนี่ยไปหวันครับ ไปหวันครับเนี่ยสะท้อนขึ้นกลับมาของเราก็ลบไม่ย่อท้อเหมือนกันมา ฮึบจึ๊บเขายังมีโล่อยู่นะครับแล้วเขาก็โดนสะท้อนเราก็ตายครับแล้วเราก็ฟาดกระบองเหล็กปึ้มกาโล่ไปหวันนี่ฮะกระบองเหล็กเขาสวนคืนกลับมาครับบึ้ม ของเราไปหวันแล้วเกิดขึ้นมาใหม่แล้วฟาดขึ้นกลับมาบึ้ม ปั๊มเขาก็ไปหวันแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยฮะแล้วก็แพ้ครับ เพราะเราไม่มีไม่ย่อท้อแล้วนะครับผมคือกระบองเหล็กมันเกิดขึ้นมาใหม่อ่ะมันมันมันไม่นับไม่ย่อท้อแล้วคิดคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนี่ฮะเรียบร้อยครับแพ้ครับ เออก็ยินดีกับไฮแลนด์ด้วยครับน่าจะไปเจอกับใครวะโอ้เจอกับจีน่าวูจีน่าวูเอาชนะไอซาคิงไปได้ครับ โอ้ จีน่าวูเอาชนะอ้าวไม่ใช่นี่หว่าใช่ดิ ใช่ป่ะหรือยังไม่เจอกัน นี่ไงจีน่าวูชนะไอซาคิงไปได้นะ เอามาดูหน่อยว่าจีน่าวูกับไฮแลนด์ใครชนะใครชนะเนี่ยเป็นแชมป์แน่นอน ใครชนะเนี่ยเป็นแชมป์แน่นอนอันนี้ผมโบนัสให้กันเพราะว่าคลิปมันจะสั้นไปนะครับผม อ๋อรู้แล้วเออกระบองเหล็กไม่สามารถใส่เพิ่มไม่ย่อท้อได้เพราะว่ากระบองเหล็กเกิดขึ้นมาใหม่มันไม่นับแล้วว่ะ มันไม่นับแล้ว มันไม่นับโล่แล้วว่ะเออ เอออย่าบอกทีมงานก่อนมันเปลี่ยนไปก็เท่านั้นใส่คอกีริวก็แพ้อยู่ดีเพราะว่าคอกีริวมันเพิ่มเพิ่มกระบองเหล็กมันไปก่อนอยู่แล้วไงมันแค่เพิ่มรอบไม่ย่อท้อแต่มันไม่ มันตายก่อนกาโร่อะ มันก็ไม่นับแล้ว ต่อให้มันยืนได้อยู่ก็โดนกาโร่ปาดอยู่ดีก่อน turn ที่เจ็ดเพราะฉะนั้นมันไม่นับแล้วนี่หว่าเออเออเดี๋ยวนี้ต้องไปบอกทีมงานว่าเออมันเกี่ยวตรงนั้นนะครับอ่ะเราจะดูอันนี้ไปนะครับผม มาอันนี้ดูแบบเพลินๆนะดูแบบ enjoy enjoy นะครับผม ดูแบบ enjoy enjoy ว่าใครจะชนะอันนี้มาลุ้นกันใครชนะตรงนี้เป็นแชมป์แน่นอนนะผมกล้าการันตีเลยครับใครชนะตรงนี้ไปเป็นแชมป์แน่นอนนะครับ เออ ระเบิดเพชรกันมาครับแล้วระเบิดอ่า โอ้ผมรู้แล้ว มันไม่นับมันไม่นับโล่แล้ว ตอนเกิดใหม่ ใช้ไม่ได้อยู่ดี โอเคอ่ะบอกทีมงานแล้ว อืม ไม่น่าล่ะเขาถึงไม่เอาไม่เอาคอเกียโรมาใช้นะ คือคอเกียโรอ่ะมันยื้อกับกาโร่ได้เฮ้ยคอเกียโรยื้อกับกาโร่ก่อนเหรออันนี้เรากำลังหาทางที่จะเอาชนะอยู่นะเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกอ่ะเราดูไป แล้วจีน่าวูติดโล่ไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ เดินหน้าฝั่งปีศาจเข้าเหรอรอดูนะครับ ไม่เป็นแฟตก็เป็นเฮลไฟเฟรมนะสำหรับจีนจีนย่อนะ จีนย่อ มาครับ อืมระเบิดเพี้ยแต่เดินหน้าของเราเป็นเกียโรคอเข้านะครับคอเกียโรเข้านะครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับใครทำ passive พิเศษขั้นสองอาวุธเฉพาะได้ทำไปเลยครับ ตัวคุ้มค่าครับเพราะว่ายังไงก็ได้ใช้ยาวๆครับเป็นการเปลี่ยน meta คอที่แท้จริงครับ อ่าใช่ครับต้องรอเดินหน้าสถานเดียวครับเกียโรใครทำสุดก่อนก็ชนะ <laughs> หรือเปล่าอ่าต้องรอดูไปครับกาโลฝั่งจินาวุฒยัดไปติดโล่เช่นกันครับอ่าแล้วฝั่งไฮแลนด์ก็ติดโล่เหมือนกันครับตรงนี้กับบองฟาดคืนกลับมาละบึ้มมา เอาละครับ ระเบิดเพี้ยกันมาครับนี่ turn ที่สองนะโอ้โหเหลือตัวพอๆกับเราครับ เหลือตัวพอๆกันครับจังหวะนี้ครับ โอ้ย อันนี้ก็ต้องยกให้เขาจริงๆนะครับไฮแลนด์เนี่ยยังไม่มีการเสียชีวิตเลยฮะ โอ้โห อ่าครับระเบิดเพี้ยกันมา แล้วโกกระสือคุยหินถามทางกันมานะจุดๆนี้ครับ บึ้มมาระเบิดเพี้ย โซนิกครับซาซิเรจิ มาครับ ไปครับกาโร่ซัดมา เอาโดนอมแล้วย่ำกับหม่อมมาอีกทีนึงครับโอ้โหฟาดไปอีกทีโอ้โห รับแรงกระแทกแรงจัดๆครับแต่ว่ายังไม่หวั่นแม้หวั่นมามากครับสำหรับฝั่งของจีน่าวูดครับยังโล่หนาอยู่นะแล้วแล้วสะท้อนขึ้นกลับไปติดโล่ครับกาโลยัดมาใน turn นี้ครับไฮแลนด์เปิดมาครับ turn ที่สามฮะ เอาละครับ แล้วก็ง่ำและย่ำกระหม่อมจากพิษก๊อตครับคายออกมาติดติดพิษครับ เอาล่ะกระบองเลยครับฝั่งของจินาวูดปึ้งโอเคครับ เอาละทำให้พิษก๊อตไปหวันได้ครับนะจุดจุดนี้ สนามแรงบิดไปต่อครับโอ้โหแล้วไฮแลนด์เอากระบองเหล็กไว้ข้างหลังนะต่อจากตาที่แล้วนะครับยัดมาครับหายปลาหมดครับหายหมดแต่กระบองเหล็กจีน่าวูดยังยืนได้อยู่นะถ้ายืนไม่ถึง turn เจ็ดก็จะอารมณ์เดียวกันครับ ยืนไม่ถึง turn เจ็ดก็อารมณ์เดียวกันนะครับแล้วโซนิกลบโลหายไปแล้วครับทางฝั่งของไฮแลนด์เปิดมาเหมือนเดิมครับ เอาละครับระเบิดเพี้ยโอ้โหสะท้อนขึ้นกลับไปติดโล่ไปเลยฮะสำหรับโซนิกแล้วกาโลยัดมาจังหวะนี้ครับกระบองต้องต้องติดโล่แล้วล่ะเอาละครับกระบองติดโล่ครับถ้ากระบองยืนไม่ถึง turn ที่เจ็ดยังไงก็ก็แตกครับ บึ้บไปอืมเอาล่ะลบไม่ย่อท้อครับ กระฟาดอีกทีนึงครับปึ๊บไปตรงนี้ทำโซนิกไปหวันได้ครับแต่มันก็มีบอสกาโร่อยู่ดีนะครับกาโร่นี่คือตัวที่เรียกว่า meta จัดๆในใน patch นี้เลยนะ patch นี้ยังไม่มีตัวแก้ทางเขาเลยนะครับ คือต่อให้กระบองแก้ทางก็ตามนะครับแต่ว่า เออก็ก็จะเรียกว่ามันยื้อจนถึง turn เจ็ดได้โดยที่เนี่ยกระบองมันไปหวันก่อนนะครับคือถ้าเกิดกระบองมันยื้อได้จนถึง turn ที่ turn เจ็ด turn แปดอ่ะก็ยังมีสิทธิ์นะแต่นี่มันแบบโล่มันหมดก่อนไปอยู่แล้วอะ ยังไงกาโร่มันก็ซัดกันจนถึง turn เจ็ดอะแล้วใครคือแบบใครเป็นผู้เปิดก่อนเนี่ยเฮ้ยแต่ว่านี้ไม่แน่ว่ะจีน่าวูดอยู่ฝั่งสีฟ้า จีน่าวูดอยู่ฝั่งสีฟ้าได้ไล่ ulti เหมือนกันแต่ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีใครเอาใครลงแน่นอนครับโอ้แต่ว่าฝั่งของไฮแลนด์ buff ความเร็วยังอยู่ครับ buff ความเร็วยังอยู่ครับ ยัดขึ้นกลับมาอ่าแล้วมาดู turn ที่เจ็ดครับ turn สุดท้ายที่จะตัดสินแน่นอนครับว่าน่าเป็นไฮแลนด์ครับเปิดก่อนครับนี่ฮะไฮแลนด์เปิดก่อนครับ ไฮแลนด์ก็จะยัดลบโล่ไปก่อนหนึ่งทีสะท้อนขึ้นกันมาติดโล่เช่นกันแต่ว่าได้ยัดตรงนี้ครับจากการไล่ ulti ครับปื้บไปไปยังไม่ไปหวันโอ้โหยิงได้ว่ะเอาว่ะตรงนี้จะไงจีนาวุฒปื้บไปเอาล่ะโดนสะท้อนครับติดสตุย อุ้ยเอาเรื่องติดโล่อยู่ฮะอู้ตรงนี้ยังได้เปรียบหรือเปล่าได้เปรียบแล้วครับจังหวะนี้ครับกระบองฟาดมาไปหวันก็จริงครับแต่ว่าเราก็ยังมีกระบองครับโอ้โหจีนาวุฒแก้แค้นให้ครับจีนาวุฒเอาให้ครับ จังหวะนี้ฮะโอ้ยืนได้ว่ะ เฮ้ยทำไงอ่ะยืนได้ว่ะ เอาว่ะความหวังคนไทยว่ะ เอาว่ะจีน่าวูดแชมป์ว่ะ เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดเนี่ยจบแล้วครับ จบแล้วครับ มันจบแล้วโอ้โหขอแสดงความยินดีกับจีน่าวูดครับเอาเรื่องจัดจัดจริงๆฮะ ตอนที่กาโร่ไล่ ulti ใน turn ที่สอง กาโร่ไม่ติดโล่ครับและสะท้อนขึ้นกลับไปกลายเป็นไฮแลนด์ติดโล่เองครับแล้วเราได้ ulti สอง turn ครับ ulti ไล่ ulti เรียบร้อยครับขอแสดงความยินดีกับจีน่าวูดด้วยยังไงก็แชมป์ครับ เออยังไงก็แชมป์ครับโอ้โหเครื่องค้างไปเลยครับเซิร์ฟค้างไปเลยครับเนี่ยเจอทีมพิธาเจ จี แซด ในตอนจบครับเดี๋ยวมาอ่าถ้าใครอยากรู้ใครเป็นแชมป์ก็มาดูไลฟ์ย้อนหลังแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สุดยอดเลยฮะโอ้โหแชมป์ของเราฮะโอ้โหประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ